เตะมา เตะมา เวล เออ ไอ้แย่ง
แม่บอกเลย
ไม่เล่นอะไรล่ะ ดู นี่ไง พี่เวลวิ่งไปเก็บบอลมา วันหลังซื้อบอลไอ้นี่มาเล่นกันดีกว่า เวลเล่นเนี่ย ให้น้องมั่ง ให้น้องมั่ง อึ๊บ เอาไป อ้าว ไม่ใช่แฮนด์บอลนะเวล คิดว่าเป็นแฮนด์บอลหรือไงครับ
โดนเนี่ย
คุณคิดว่าเป็นแฮนด์บอลหรือไงครับ คุณเวล คุณคิดว่าเป็นแฮนด์บอลหรือไงครับ นี่ พี่ฮานะ พี่ฮานะรักน้องไหม ไม่รักน้องเพราะน้องดื้อเนอะ ไม่มีใครรักน้อง เตะน้องหนึ่งที พี่ฮาร์ดเวล พี่เวล ขอบอลได้ไหม ขอบอล พ่อขอบอล พ่อขอบอลนะ พ่อขอบอล เออ ให้พี่ฮานะนี่ ให้พี่ฮานะ วิ่งไปเก็บมาเร็ว ไปเก็บบอลมา วิ่งไป มาแล้ว ก็ให้น้องเลยดิ เอามาเลย นี่มาแล้ว วิ่งไปเอามา แฮนด์บอลอีกแล้ว ขอ ขอ อ่ะ ให้พี่ฮานะ อยู่ไหนวะ
แล้วก็ซ้ายข้างขวา